บ่ ไม่กวดเนาะ
ยาไม่กินนี่บ่ยานะ
ยังบ่ทันหายกินแล้วยาก็ได้
โอ้
เขาหากะไข่นี่ แม่ก็หากะมาแต่กิน
คือตอนตอนเช้านี่ต่างอยู่บ่ตอนเช้า
ลิ้นอยู่ตอนเช้า
ตอนเช้านี่ลิ้นอยู่
อ่ะ ลิ้น
บาดมันสิเป็นเนาะ
เออว่าสิเป็นบ่ได้ยาก
บ่ได้ยากบ่ได้ช้าเด้พี่น้องเอ้ยเนาะบาดสิเป็นก็
มันจมอยู่มันว่าวินหัวแม่มันเช้านี่หันหักแลนลิ้นอยู่
อื ม
แม่หาวินหัวว่าซั่นเบิ่งแม่เสร็จไหม
อ่าเด้อ คือเก่าดีพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมันนี่ก็เนาะลมอยู่แต่ว่าก็ อ่าแนมแนมไปอัน ทางใดก็เหลื่อมเหลื่อม เหลื่อมตาพี่น้องเอ้ย แดดเนาะ พุ่น อ่าแนมไปทางใดก็พี่น้องเอ้ยเนาะลมอยู่แต่ว่า แดดแหม โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางอ่าฝั่งลาวเนาะพี่น้องหรือว่าทางฝั่งไทยเนาะ ทางต่างประเทศพร้อมเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวคำอุทุมพรคือเก่า อ่าพี่น้องเอ้ย มาพบกันมื้อนี้เนาะมาพบอ่ากับบ่าวคำ อยู่ที่อ่า บ้านโนนสว่างเนาะหรือว่า เฮือนของแม่ตู้ปีแม่ตู้ตุเพิ่น หั้นนะ อ่าเพราะว่ามี ทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะทางบ่แสนเพิ่น ให้ทางบ่แสนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้อ่าทางบ่แสนก็ซื้อกันข้าวสารโอ้ ของอยู่ของกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยหลายอย่างหลายแนวเนาะ อ่ามามอบให้ กับครอบครัวเพิ่น อ่าจังไดก็เนาะก่อนอื่นก็อ่าขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆเด้อเนาะจังไดก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง อ่าไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานอิหยังก็ขอให้ ได้เงินรับเงินเดือนสูงๆ เป็นเจ้าคนนายคนเนาะไปพี่น้องเอ้ยจังไดก็ไปอันติดตามชมนำกันเลยเนาะ อ่าจัง อ่าบ่เสีย เวลาพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปโต้ แล้วพอเอามา
อ่าไปไปไปขึ้นไปเบิ่งอัน
เลี้ยงไก่ก็เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เครื่องของที่ว่าแกเอามามื้อนี้เนาะพี่น้อง
ปั๊บปั๊บ
บรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่าร้อนคือเก่าเนาะตู้เนาะ
แม่น
ลึกดีโอ้ย
อันนี้ที่เห็นเขาขึ้นมา
พุ่นพุ่นพุ่น เป็นหยังอันนั้น
ไข่
เป็นไข้ โอ้ย มันกินขนมมื้อนั้นมาจักบ่
บ่บ่
ฮึ
ไข่
หากะไข้นี่บ่ อืม
ไปเอาแพร่จุ่มน้ำเลยไม่รู้ว่าแม่เจ็บไข่
อืม เอาเทไปจุ่มน้ำมาเซ็ตเบิ่งดู
เออ เอาแพร่หน่อยๆลูก
โดยโดยสบายดีเด้อตู้เด้อสบายดี
เออสบายดีสบายดีสบายดีแน่เฮ้ยสบายดี
ฮ่าฮ่า อืม ไปใช้มาเพื่อนคือบ่เห็นเพื่อน
อันไปเบิ่งอันนั้นน้ำเขา น้ำเขาเฮือนน่ะไปถามย่า
ไปทางใดบัด
แต่บ้านเพิ่นบ่
นี่ในเที่ยงนี่
เออ
ไปถามยาดิเจ็บท้องแล้วเพิ่นเท่านี่เจ็บท้องเท่านี่แหละนี่
ผู้ใดเจ็บท้องนั่น โอ้หลานน้อยว่า
อันนี้ก็ไข้อืม
เฮ็ดไข้บัดไปตู้ว่า
เจ็บท้อง
เจ็บท้อง อืม หน้าจนแดงเนาะ
น่าจะแต่งไข่
ไข้ขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ยหากะไข้นี่เพิ่นว่า ยังบ่อันยังสิได้พาเพิ่นเมื่อซักกวดอยู่บ่
อืมสิไปแล้วสิ ขวดนี่สลานี่แหละ
ศาลาในบ้านนี่บ่
อยู่บ้านพรีดนี่เด้
อืมนั่นเด้น้องๆเพิ่นจุ่มแค่อันใช้น้ำน่ะ เอามาเช็ด
อืม
เล็กน้อยไข้ซำเนาะ
มาดูหลาบ่บ่ให้ให้แม่เช็ดให้ค่ะ
ไผอันน้าสาวบ่มาเยี่ยมบ่มื้อนี้
ไปแล้วนะเช้าหัน
ฮะ
ไปเห็นงานอยู่หลาดแห่พุด
โอ้
ไปเลยได้
ไปแล้วบ่ โอ้ยเนาะเที่ยเพิ่น
ไปแล้ว
ยังอยู่ซะดอก
บ่ไปแล้ว
ไปเลยติ
อืม
อื
ไปหลาดแห่พุ่น
ม มาบักหลาสบายดี
จะไปได้ลูกอ่ะ
เออมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
งามๆเลยที่ลูกหลานนะ บ่ได้ไปมื้อนี้หัน
เอ
มัน
อ
มันแดดร้ายแล้วคอยให้ ให้พักก่อน
หยุดก่อนเนาะ
เออหยุดก่อนบ่แม่ใช่แล้ว
ยันเป็นมาคือแบบนี้เลยนี่เนาะ
อืม
เงินคำกำแก้มันแฮงอ่าบ่มีซ้ำ
โอ้ยบ่มีเงินมีคำลูกเอ้ย เอามาเช็ดมือมั้ย
อื ม
อ้าวยายที่ลูกอ่ะ
เด็กน้อยเป็นไข้
เฮ็ดได้จ้ะเฮ็ดได้ เฮ็ดได้กินยาบ่ลูกบ่ ไปกวดเนาะ
ยาไม่กินนี่บ่ยานะ
ยังบ่ทันหายกินแล้วยาก็ได้
โอ้
เขาหากับไข่นี่ แม่ก็หากับมาแต่กิน
คือตอนตอนเช้านี่ต่างอยู่บ่ตอนเช้า
ลิ้นอยู่ตอนเช้า
ตอนเช้านี่ลิ้นอยู่
อ่ะ ลิ้น
บาดมันสิเป็นเนาะ
เออว่าสิเป็นบ่ได้ยาก
บ่ได้ยากบ่ได้ช้าเด้พี่น้องเอ้ยเนาะบาดสิเป็นก็
มันจมอยู่มันว่าวินหัวแม่มันเช้านี่หันหักแลนลิ้นอยู่
อื ม
แม่หาวินหัวว่าซั่นว่าแม่เสร็จถึงว่า
ช่วงนี้เป็นแห้งอากาศบัด
อืม
เปลี่ยนแปลงไว บัดร้อนก็ร้อนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮ้อนบัดฮ้อนบัดยาวอยู่จะเฮ็ดน้องลูกล่ะ
อืม ลมบัดมื้อนี้มื้อนี้บัดลมพัด
อืม อืม อืมอืมไม่เช็ดไหนลูก
เช็ดเบิ่งเช็ดกระตนกระโตก่อน
เด้อเช็ดให้เด้อลูกเด้อ
อืม
เด้ออีหล่ะเด้ออ่ะ
อืม
ป้าอีหลาถ้ามาได้นมลายแท้น่ะบ่แซนเอามาให้อีหลานม
เนาะ พุ่น
แม่มีพอวันฝากมาให้อีหลา
โอ้
เอ
นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ยังอ่า
อก็ได้เจ็บต้นบ่า
ติดตามเบิ่งอยู่เนาะ
อืมแต่ยังเบิ่งยังแง่ง
มีหลายอย่างหลายแนวอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ยังเบิ่งยังแง่งอยู่เพิ่นบ่ได้ปะได้ทิม
อ่าของอยู่ของกินกับผู้มี
อืม
อ่านมเนย ข้าวอีกหนึ่งกระสอบป๊อด
เออ
นี่คือชิแมงข้าว
เขาชานเขาจ้า
ข้าวเจ้าบ่แม่
เขาจ้า
ข้าวมะลิเนาะน่ะอืม ฉันสิกินบาดนี่เช้าไวๆเช้าไวๆ
แค่ไหนก็เบิ่งดี เจ้าไว้ไว้เจ้าไว้ไว้ฟังเด้นะบ่าวว่าเจ้าไว้ไว้นั่งดีๆงามๆเออ
อืม เออจังได้กินนี่ของต้อนนี่
โอ้ยโอ้ยก็ค่อยลูกหลานอีแม่อีแม่แพงคือยัง
มันเป็นนี่ใด
เอาบัญชีแล้วเข็ม กันไข่ได้เนี่ยนี่ได้
เออเนาะ
แพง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 กันเลยไม่แพงกันเลยแพง
เออ เด็กน้อยปิดไข่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังอ่าหลายดอกพี่น้องเนาะก็มีทางอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ่แสนเพิ่นเนาะแม่เนาะ
โดย
อ่าให้ทางบ่แสนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าแก่เครื่องแก่ของมากับทางบ่ตาเพิ่นแก่มา
โดย
ให้เพิ่นว่าทางเข้ามาก็ถือว่ายากป๊าดเด้อ
ทางแคบ
<laughs> ทางมันแคบเนาะ
มันแคบในนี่นี่บนทางโง่นี่
เออบนแจ้บนโง่เนาะอืม
บนก็บาทนี่
อืมหันแหละอยู่โค้งอะนะ
เออบนโค
ไปก็บ่ได้ถือผ้าถือมีด
อืม
แทกเอาน้องไปน้ำกว่า
คิดออกเนาะ
<laughs>
อืม
อืมเมียงหมาเฮาไผนะ
เอาให้
เอาไปคุณเลาะ
เออนะกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ตอนเพลนว่ายัง
ยังอยู่
ยังไปกิน
คือได้หยังเกาะกินใช่ไหม
ค่อยต้มมะม่วงหน่อย
ต้มหมองหมูน้อย
มะม่วงหน่อยเท่านั้นเอาให้เหือนนะ
โอ้เนาะรู้จักความที่ อ่าหาอยู่หากินเนาะว่าได้ก็ได้
โอ้ยย่างหากินก็ไปหา
ยากเลยพี่น้องเอ้ย
ขุดแต่กระปูก็
มาหาเสีย
เนนแต่แต่ดินก็ดิมันแข็ง
ดินดินแข็งเนาะ
อืม
ดินแข็ง
อืม
ก็เลิกกลับมาหาเลิก
อืม
เลิกอีก
อืม
เล็กเลย
โอ้เนาะ
จักแรกหันทางนี้นี่ออกไปทางนี้บ่ได้บ่
น่าสิได้อยู่เพิ่นไปเบิ่งแล้วบ่หั่น
เพิ่นไปหักไม้ออกอยู่พุ่นดิ
เออเพิ่นไปหักใหม่
เพิ่นไปเบิ่งอยู่บ่หั่นเพิ่นไปเบิ่งทางนี้แหละ
ทางนี้บ่
แม่นแม่นคือว่าสอดบ้านพีนเลยบ่
อืมออกไปนี่
อื มรถใหญ่ก็เจ้าเที่ยวอยู่แล้ววะ
อัน เอารถใหญ่เขาก็เข้ามาอยู่เด้
ฮะก็เมื่อทางนี้จะว่าได้อยู่จักซะ
รถเข้ามาซื้อเล็กซื้อนั่นรถฮอนด้าอีกก็มาอยู่หน่อย
รถเขาได้มาซื้อเล็กซื้อร้านมันนี่เขามาถามเล็กถามนี่น้ำเถียงอ่ะนะ
ได้อยู่ดอกฉัน
อืม เขาก็มาทางนี้
อืม ได้อยู่ได้อยู่ซะเนาะ บัดเมื่อก็คือสิได้เมื่อทางพี่แหล้วเพิ่งซะ
อืม
คืออันอ่าเถียงเก่าเฮานี่เฮ็ดจังได๋ซะยังป้าไว้แบบนี้บ่
เที่ยงเก่านะก็สิม่างแล้วก็สิเอาแป้นมันมาปูพี่แล้วลูก
สิเอาแป้นมาปู
เฮ้ยปู
สิมาปูเฮือดขั้วนี่แหละสิก็ออกทางนี้ว่า
อื ม สิก็ออกพุ่นบ่บัดนี้
แม่นอันนั้นแล้วเว้านำเท่าแสนหนึ่งนี่ค่ะ
อืม
มัน
นำ
ยากบัดยามผลผลตกลิ้นเด็มันอันนั้นน้ำ
แม่มีพอวันนั่นแล้ ว
ออกบ่อ
อยู่ตารางเฮานี่น้ำออกบ่บ่เนี่ย โอ้เนาะ โดยโดยบ่จิตเด้
คักแท้นี่เนาะได้หลายดินี่ปันกันกินดีกว่ามันเด้อ
เออ
เสียดายแต่ว่าน้อง
ไปแล้ว
น้องน้อยเพิ่นเป็นไข้บัดนี้เพิ่นบ่ได้กินซ้ำ
เอ้า มื้อนั้นเขาเอาขนมมาให้เพิ่นบ่
อืมเพิ่นว่าเพิ่นว่า
หากะไข่มื้อนี้นี่นะ
หากะไข้มื้อนี้เพิ่นว่า
บ่คือเรียกว่าไข่ตั้งแต่เขาเอามาให้นะพอแห้งแล้ว
อืม แล้วแม่หันได้ไผมาล่ะไผมาเบิ่งดูจะจมหาพอจิต
อืม เลย
จื้ออยู่บ่เนาะ
ว่า ชื่อบ่
อ่าอ่าอ่าวัดสุขุสุคนอ่าแม่สบายดีเด้อ
ชื่อ พอจิต ฮะ อ่ะสบายด
สบายดี
ีสบายดีสบายดีสบายดีนะแม่อีหลาสบายดีเอ้ยบ่สบายดีแล้ว
อืม อีล่า บ่ได้เนาะ
เป็ดไข่บ่ม่วนก็
บ่ได้เป็นไข่แล้ว
เออ
ตึงกระโตเนาะ
บ่ม่วนแล้ว
บ่ไข่เอ่อเป็นไข่อะไรกัน
ฉันสั่นหันบ่เว้าดอกเรื่องเว้าฮะ
อืม
อืม
คือมาเมื่อนั้นยังว่าเพิ่นปากเพิ่นเว้านำเนาะ
จมหมดมือเมื่อวานนี่ก็ดี น้อยบ่จักว่าบ่จักว่าสิว่าบ่จักว่า
อืม
น่ะบ่แซนเพิ่นสิมาจมนั่นน่ะบ่แซนนะแม่เนาะ
ว้าตัว
เอาสิไปอยู่น้ำเล่าวได้เพิ่นว่า
สิมาอยู่บ่
ไปอยู่บ่เดิน
ไปสิไปเมื่อไป
น้ำพอจิตไปอยู่บ่
ยังบ่มีเด็กน้อยได้อยู่เฮือนน่ะไป
มาอยู่นั่นน่ะว่าจิตว่าเป็นลูกแล้วบอกว่าคอยสิเป็นลูกเล่าวเพิ่นว่า
ไปไปไปซะเด้อไปเด้อ
เด้อขึ้นรถนี่ขึ้นรถบ่ไปบ่ สิขึ้นบ่
เอ้ยเนาะ
ขึ้นบ่ บ่ลูก
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยคือป้าของหลายเนาะบ่คำเนาะ
แม่นพู้น
อืมนายดีเขาของเพิ่นนี่ อืม
เพิ่นบ่ได้ลืมเพิ่นก็ได้ยังคือหอดคือถึงอยู่แม่มี่ก็ได้
มีมีเนาะอ่ามีมีพอวัน
เออแม่มี่พอวันแล้วก็ อัน เด็กกีเติ้ลบ่วันลิซ่า
เออ ยังคือเก่าแหละคิดว่าคิดถึงคือเก่าแหละ
อืมยังคือเก่าเพิ่นยังคือหอดคือถึงเพิ่นบ่ได้ปะได้ถิ่ม
อืม นั่นแหละจังหวะเนาะ
เป็นของกินของท่านของเพิ่นชาตินี้ชาติหน้าก็ได้นั่นล่ะให้เพิ่นที่ดีมีแห้งเพิ่นก็ดี
อืม ได้ได้ โดยผู้นั้นเพิ่นเป็นไข้บัดผู้นี้แหละบัดนี้เนาะ
อืม
ผู้นี้บ่ได้เป็นบ่ผู้นี้
บ่ได้ไปลูกล่ะ
เออ คำว่าเป็นบ่ได้กินเด้นี่เนาะขนมนี่เด้อ
<laughs> บ่ได้เป็นอะไร
อืม ขนมนี่แม่นบ่ได้กินขนมคำเป็น อ่าเตอมาแต่ไสก็แม่กินนี่
มาตั้งแต่เฮือนเท่านั่นเฮือนเท่าดองไปทำห่างใหม่น้ำเพิ่นจังเพิ่นนี่
บ่เป็นจังได
ให้เท่านี่แหละเจ็บท้อง
แม่ตู้ว่าเจ็บท้อง
บ่เป็นจังได๋ทางบ่เสียนเพิ่นเอาเงินให้บ่กินนี่
เพิ่นเออเพิ่นเอาเงินให้
เออ
แล้วก็ชงแล้วแล่น้ำหั่นชง ปดเมื่อคืนนี่ชงวาดนี่นะ
อย่าว่าโอ้โดยโดยอย่าว่า
แล้วก็ติดดีเขาแสนหาว่ากับผู้ดีเพิ่นก็มาสดมาสวย
เท่าไรบัดนี้บ่แสนเพิ่นให้
แสนหาเพิ่นให้สามแสนผู้หนึ่ง้
โอ เนาะ
เพิ่นให้สามแสน
อ่ายังดีอยู่ซั่น เออตัวเจ็บท้องติ
อืมเจ็บท้องจักกินไปจังแล้วเพิ่นผัดเปิดร้านกับผัดไข่ใส่อีกมื้อนี้กะ
บ่จักผู้เฒ่าบ่จักผู้น้อยเนาะ
อื
<laughs>
ม
ฮักกะไข่มื้อนี้นี่
ทั้ง
คือนี่เว่าอยู่มอง
อืม
มองอยู่
จมอยู่ได้
เป็นจังได
กดถอนแม่อันนี้ กดออกให้มันใหญ่ถอน
อืมน้ำเกลือบ่
เออ
อืมใส่น้ำเกลือ
ใส่น้ำเกลือพู้น
ใส่น้ำเกลือติ
อืม
อืม
ปดนะแม่ปดนะแม่
ครับได้กินขนมอยู่บ่เนาะผู้นี้เนาะ
ที่ได้กินบ่ขนมไข่บ่ได้กินดอก
บ่ส่งดอกเบิ่ง อืม
บ่ได้สำบายดีแม่มี่ช่ำแม่มี่พอวัดนี่ล่ะโอ
อืม เป็นไข้ติบังห้ามได้จ้ะฮะมื้อนี้เป็นวันหยังมื้อนี้
้
เออบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
จื่อบ่
บ่อยากเข้าบ่นี่ฮะ พักผ่อนบ่ พักผ่อน
มันแดดดีร้อนอ่ะ
มันแดด
มันแดดแล้วบ่ได้ให้ไป
เออ
ยานไข่ขอยว่า ไปผัดแข่งแดดยิ่งหน่อยเนาะแลนลินื
อ ม
ก็เลยว่าพักก่อนว่ามันห่อนแท้
อืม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  เอานั่นแหละมื้อนี้ก็พากัน มาพร้อมกับทางทีมงานเนาะ
ๆโดย
อ่ามาเบิดมื้อนี้ก็ได้ก็ถือว่ามาดีใจนำมื้อนี้ก็ตั้งแต่เฮาบ่ได้เข้ามาหา
โดยโดย
ทางแม่ๆแต่หึงเนาะอ่า
โดย
แม่น
ก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาสุดช่วยก็โอ้ดีดีใจนำเนาะอ่าขอบคุญขอบคุณเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืมดีอกดีใจแล้วเพิ่นก็ดี
อ่าที่ว่าแบบ อ่าสดช่วยนะว่าได้ก็ได้
ป้าไปกินไปคนช่วย
จัง จักเข้าแน่เนาะ
อืม ข้าว
ข้าวจ้าก็มีแล้วไปอยู่ได้พุ่น
ข้าวเจ้าข้าวเหนียวเนาะมีเบิดพี่น้องเอ้ยอ่าน้ำปูน้ำปลา
อืมครบชุดเนาะ
เลย
มีเบิด
น้ำตาลเกลือปลาแดกเป็กนัว
เลย
คันสิกินมีไข่น้ำอีกแน่นี่เนาะ
ปลาเด้อ
เลย
<laughs> เออ
คนช่วย
โดย
มีครบแล้วแม่มีพอวันนั่นล่ะเนอกคันเพิ่น
อืม
ช่วยเพิ่นเอามาให้
อืมเดี๋ยว
เพิ่นให้ซื้อให้หมดแล้ว
ได้จังว่าจังใดก็ อ่าผู้ใดโอกาสหน้าผู้ใดสิมาเยี่ยมมายามใหม่
โดย
อ่าแต่ว่าทางแม่ก็ไข้แน่บ่ก็ตนก็โตเดี๋ยวนี้
ใครแน่
อืม
แล้วนอนน้อยแล้วเมื่อย
อืม
คน
เจ็บท้อง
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 อืม เจ็บท้องบิดบ่หรือว่าเจ็บกิ้วๆเขา
ท้องไทย
เจ็บท้องท้าย
ลง
บัด
มันลงท้อง
บัดไปบอกเพิ่นมาสั่นใส่สโลมเนี่ยให้ได้ย่างเมื่อบอก
จาก
อันโทรให้เขาไปโทรให้
โทรไปโทร
โอ
อื้ม
ว่ามีหดโทรศัพท์ลูกเอ้ยเจ็บไข้กับ
ไปหาชุมนั้นและโทรให้
โทรใช่ไหมกัน
อืม
บ่มีโทรศัพท์ไปจ่อยเขายังว่า
อืม มันก็เรียนมาติ
เออให้เขานั่นโทรให้แล้วมีเบอร์แผดดิ คอยก็ได้คือกันเบอร์หันได้เบอร์พอบ่มีโทรศัพท์เนาะ
อืม
ก็ไปให้เขาโทรให้อยู่พุ่น
อื ม
แล้วโทรให้แล้วเราก็มาบ้านนี่ตอนเพศเลยเพศเลยเรามา
อืม
ได้ได้พี่น้องเอ้ย
มาชงน้ำให้กันจนเก้าโมงก็ได้เบิดคืน นั่งเผากันในช่องเผาสงอกนี่แหละ
เออ
<laughs>
กับลานนี่แหละ ลานผัดว่าเผาไม่ใหญ่มื้อนี้เพราะว่าไข่
อืม
เออ
บนตุ่มนี่
บ่มีแต่ผู้เฒ่าเบิ่งกันเองเนาะบักหำเป็นจะได้แข่งถือตั้งแต่ตอนใดอะนะฮะ
แต่
แต่
ยังอายุหกปี
คือ ป๊าดเป็นอีชังนั่นน่ะ
เออ
เอาเหลี่ยมเสาเฮือนก่อ
อยู่ล่อนี่แหล้ว
อืม
นั่งล่อ
นั่งโยนแข้ง
นั่งอยู่ได้ล่อนั่งยอนแขงจับ นั่งยอนแขงกับผู้สุกกับสุก
อืม
สุกคนมันเมินย่ามพ้น กะล่มเช้าอันนั้นก็ดีอยู่หล่อหันกะล่อหันกะไล่ไปแล้วก็ไปตั้ม
อืม
เหลี่ยมซาว
แขงมันก็ไปตั้มเหลี่ยมเช่าเขา
อืม
ป๊าด
เหลี่ยมเช่าเฮือนก่อเขาหาเออ
แล้วเป็นในนั่นเนาะคิดว่าเป็นในไม้นี่สำหรับอืม
บอแต่เฮิงแหละ กะจิกหัน
เออ
มันหลุดตีชนะ
นั่งหามันตีเห็ดจะอะอยู่ไปยิบ ตามที่ปลายเข็มผม
ป๊าด
บ่ได้มีเลือดบ่ได้มีแผล
มันได้มีเลือดใด
มีเลือดนิดนึง
นี่น้อยเดียวเลือดฮะ
เออ
มีแต่มันเห็ดแจแวะอยู่ฉีนข้าวมันล้านอยู่แล้วคือกันกับเขาปอกดังงัวนี่
อืม อื
<laughs> เป็นช่วงหยานเขายังว่า
ม
โดยเอาเอาเอา
มันก็เรื่องจะหลอดอีเลย
จังไรก็คือว่าเด้อเนาะหาดีใจนำมื้อนี้ก็ได้
แม่น
โดย
และหามื้อหน้ามื้อในเพิ่นได้สิมาเยี่ยมมายามทั้งผู้นั้นบ่ได้มาดินนำบ่ซั่น
อะไร
เพิ่นว่าน้าสาวแม่นบ่
เออนะสาวไป
ทางสาวเพิ่น
น้าสาว
เลยได้
ฮะ
ไปแล้วเพิ่นว่า
ไปลาดแฮแล้ว
รัดแฮคือไส
เพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอีหยัง
นี่เด้อยู่ทางแก่งกระเบ้าอยู่ทางนี้เด้เขาเสิร์ฟมันเด้
เด็กเสิร์ฟ
เสิร์ฟ
เออไปเสิร์ฟอยู่ได้ฮะ
เอ่อ อยู่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่
อยู่ก้านคลอง
บ่
อืม
เออ
นี่อยู่อันเขาลงไปทางนี้ทางแก่งกระเบ้านี่
เออไทยบ่หรือว่าบ้านเฮาเอง
คนไทยคนไทย
เออฝั่งไทย
เขามาเออเขามาเขามาตั้งหารอยู่หัน ตั้งหารอยู่กลางคลองน่ะดิเขาเอิ้นว่า
เออ
อืม
ลาดแฮลาดแฮ
เออ
บนคนไปท่องเที่ยวท่องเถอะนั่น อืม
ไปแล้วเนาะอ่า
เออแล้วไปเสิร์ฟอยู่หันเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้า เดือนหา
อืม
มาและเดือนหาขอ
วันวันไทยก็คนนอน
เพิ่นเว้าหันว่าวันสามร้อย
สามร้อยติ
เออทางวันไปปีกายปีแล้วเนี่ยหันบ่ได้ให้มันไปจนช่องเดือนมาหันได้เงินคือว่าเงินสามพัน
อืม
จักถึงวันเท่าไดขอบ่จัก กระเทินไปแล้วก็อยู่มันว่า อันนี้นี่มันโทรมาใส่มันว่าอยากได้ว่าสิให้วันสามร้อยหัน มันก็สิเว้านำคักแน่แต่ว่ามันจังไปคำบ่ได้ซำซำนั้นแล้วมันบ่ไปแล้วว่ามันเว้ามันบ่กุ้มค่าเลยเนาะซำนั้น
อืม
บ่ได้เคยได้บอกเนาะเฮาได้เห็นบ่ได้แต่บ่อยากไปปานใด
อืม
อ่ายันผมแต่อยากได้ซื่อนะ
อืม อืม
ไปยันคือเก่านะติ
ไปยันคือเก่า
ก็หันแล้วยังวะอันมันว่าไปลองเบิ่งมันว่า คันว่าเพิ่นบ่ให้ค่าแรงคำเพิ่นเว้าเลยสิมา
อืม
ไปเต้นกะ เบิ่งได้ตี้นี่ สองสามเดือนมีงานดอกเธอหนึ่งเป็นคืนหนึ่งสามแสนมันสิกุ้มกินพี่ช้าง
คิดว่าเพิ่นฮอดลงฮอดล้านได้บ่ฮอดเนาะ
เอ้ย
บ่ฮอดเนาะ
ช้างอืม
บ่ฮอดพี่น้องเอ้ยบ่ได้เด้สามแสนนี่เนาะ
อืมอืม
บ่ได้บ่ได้
ยาซาบาลานเลยไปเฮ็ดเบิ่งตัวนี้ก่อนว่ะ
อืม
ไปกรุงเทพ มันบ่มีเงินเดี๋ยวหาเงินเฮ็ดบัตร
อืม
เอาบ่ได้ เป็นว่าอะไร
อ่าหาเงินเห็นบัตรเนาะ
อืม
เออ
หาเงินเฮ็ดบัตรไปสิลงกรุงเทพก็เฮ็ดได้ มันบ่พอสิได้
เด้อ
อืม
อ่าอ่าโอเคเสียเด้อจังใดก็มื้อหน้าเพิ่นน่ะเดี๋ยวสิมาเยี่ยมนำ
โดยโดยโดย
อ่ามาเยี่ยมจังใดก็ เมตู้ก็เซาไวๆ
เข้าไว้ๆเนาะ
โดย
โดย
หายไวๆเนาะ
หลานน้อยคือกัน
อ่าหาแย่ไข่มดแดง
อืม
บ่ได้ไปจักเถื่อดอกยันลูก
บ่ยันดม
ไปแย่ไข่มดแดงเขาได้ขนาดอยู่ในตารางในสิขึ้นเฮือดก็ยังหลงค่ะมือนั้น
อืมเลยเป็น
เออเจ้าได้ใส่เป็นจังไดเจ้านะ
คอยหันบ่คอยกะ พ่อไปพ่อมาอยู่คอยหัน
อืม
ครึ่งต้นครึ่งโตตัวเองก็ยังได้อยู่คอยหัน
อื ม
ก็บ่ชมไปทำเพื่อน
อืมบัด
คอยหัน
เนาะ
มันจากลมมันก็มิ่ง
คอยพัด คอยพัดบ่ได้สู้
ไปโลดเป็นวินน่ะ
คอยพัดบ่ได้สู้เจ็บสู้โซ่คือเล่านะ
เอาซาตูเนาะอ่าลงมือ
อืม
สาธุ
เอาก็เป็นอย่างนั้น
เออ
เออ
สุขภาพเฮากะ บ่สุบ่โชมปานใดคอยหัน
อืม
พอไปพอมาอยู่ลาวผัดเดือนหนึ่งคำบ่ไข้ก็แม่นเจ็บท้อง
อืม
คำบ่เจ็บท้องก็แม่นไข้ลาวหั่นนะ แล้วก็เจ็บคอแข็ง
<laughs> เออ
คอยหันบ่พระบาทญาติคุณสาธุบุญคุณอีพ่ออีแม่
อืม
คำสู้ ก็พ่ออยู่ อืม
โดยโดยเอาเอาเอาโอเคโอเคซะเฮ็ดจังไดสบายดีป้าดุงดู
สบายดีลูกหล่ะสบายดีลูก
สิได้เมื่อป้าได้ได้นี่ฮะ
เป็นได้อีหล่ามันสบายดีสบายดีแม่
สบายดี
สบายดีป้า
เอ
แม่ป้าพ่อลุงเฮาหมดทุกคน
อ อืม
อยู่ในเอฟซีนี้ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเอา
ไปเสยเด้อแม่เด้อ เออโดย
เอาสาธุให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสบายดีฉันลูกหล่ะ
สาธุ
อืม
สบายดีคนดี
อ่าโอเคเด้อแม่เด้ออาแม่
แม่มีพอวันก็ดีสบายดีฉันล่ะ
อ่า อืม
ให้อยู่ดีมีแห้งหมดทุกโขทุกคนเนาะ
<laughs>
เปิดพวกเมตตาสงสารก็ได้
อืมไปพูดได้เด้อแม่เด้อสิได้เมื่อเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โอเคโอเคอ่ะสบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี
สบายดี
อ่ะสบายดีสบายดีสบายดี
อยู่ดีมีแห้งหมดทุก
ไปเนาะบ่คำเนาะ
แม่
เนาะจังไดก็ขอให้
สบายดีลูกเต่า
ไปไปไป
โดย
ก็ดี
เข้าไวๆ
อยู่ดีมีแฮงมื้อหน้าพุ่นน่ะสิมาเยี่ยมใหม่
คำเบา ก็ได้ให้อยู่ดีมีแห้งหมด
แม่น
เออมื้อหน้าสิมาเยี่ยมยามใหม่
ทุกผู้ทุกคน
ฮ่าเด้อ
มื้อหน้านี่ ก็ถือว่า
ไปไปพี่น้องเนาะ
มื้อนี้ก็ได้อ่ามาหาทั้งแม่ตู้ปีแม่ตู้ตุ๊ก็ถือว่าได้เครื่องของฝากมาต้อนเพิ่นก็ขอให้
แม่น หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเนาะ
พี่น้องเอ้ย
อึบอึบเอาจังไดก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยจังไดก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเนาะที่เข้ามากดติดตามและก็รับชมคลิปของบ่าวคำพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวคำไปอ่าบ่าวคำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะบ่าวคำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี